พร้อมไหมพร้อมไป
นะคะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โหมีความสุขมากครับ มันเป็นเหมือนภาพความฝันเลยนะ เราได้กลับมารวมตัวกัน เพราะว่า ก่อนหน้านี้แต่ละคนก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
อยากจะรู้ไหมครับว่าใครไปทำอะไรกันมาบ้าง
ทำอะไรมาบ้าง
<laughs> เปรมเปรมเปรม
ครับจริงๆไปทำมาเยอะมากครับมันถ้าเอามาไล่ไทำลายดูนี่น่าจะเยอะก็มีไปทำงานกลางวันก็มีแต่หลักๆก็น่าจะมีเกี่ยวกับดนตรีครับแล้วก็ไปทำแบรนด์เสื้อผ้า ทำแบรนด์ของกินอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
นะฮะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ของเจี๊ยบก็ไปสอนดนตรีครับ
เป็นครูสอนตีกลองเด็กๆ
สอน ใช่ใช่เด็กเด็กเล็กเงี้ยครับ
เด็กเล็กๆนะประมาณกี่ขวบครับ
ประมาณ9 ขวบขึ้นไป
อ๋อ
โอ้ยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
ใช่
น่ารักน่ารักอ้าว
ครับผม
ฟ้าครับ
ก็ผม ทำทัวร์ trekking ครับแนว adventure แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็มีทำอีกวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นสอนดนตรีด้วยครับ
อืม ครับ
คือก็ยังคลุกคลีอยู่กับวงการดนตรีเหมือนเดิม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
อย่างนี้การกลับมารวมตัวกันอีกครั้งมันยากแค่ไหนคะเนี่ย
คือตอนแรกเราก็ค่อนข้างมีความกังวลนะฮะ เพราะว่าเราไม่เล่นดนตรีด้วยกันมาเกือบ 20 ปี แล้วมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยคิดในใจนะ
อ่าใช่
แต่พอเราได้มาซ้อมกันครั้งแรกแล้วมันดีกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ ทุกอย่างมันคลิกมันเข้ากันได้ไวมากๆ แล้ว เนื้องานออกมาน่าจะดีกว่า powerpat ในสมัยนู้นนี่ <laughs> ไม่คือว่าแต่ละคนเขามี skill ที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยอายุโดยความเข้าใจของเรื่องดนตรีด้วย
ครับผม
พอมาจูนกันมันก็ใช้เวลาไม่นาน
อย่างบรรยากาศตอน
ครับ
ค่ะ
เข้าห้องอัดเป็นไงบ้างฮะ
เข้าห้องอัด
ครับ
พี่
โอ้มีความสุขมากครับมันเหมือนภาพเก่าๆมันย้อนกลับมา
ครับ
แล้วก็ สมาชิกดั้งเดิมอะไรเงี้ยรวมถึงพี่เท็ดดี้อะไรเงี้ยก็เหมือนอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรามาแชร์ความเห็นกันอะไรก็มีความสุขในการทำงานมากๆครับ
ครับ
แต่ว่าเพลงแรกของ powerpat อัดไปแล้วเรียบร้อยพี่แพท
กำลังอัดอยู่ครับกำลังอัดอยู่ครับ
ค่ะ
แนวเพลงจะเป็นเหมือนเดิมหรือว่าเป็นแบบแนวใหม่เลยพี่
แนวเพลงจะเป็นอะไรที่เท่
อืม
เท่ๆอยู่แล้วก็ทันสมัยนะครับ แล้วก็ฟังง่ายเจาะกลุ่มตลาดคนใหม่ๆ
อืม
รุ่นใหม่ๆได้อีกครับ
อืม
บอกชื่อเพลงได้ยังคะเพลงเปิดตัว
ยังมีกลิ่นอายความ
ชื่อเพลงต้องคำสาป
อ่า
เป็นเพลงที่ผมเล่นอะคูสติกออกไปเยอะมาก ทีนี้ว่าหลายคนก็อยากจะฟังว่าในเวอร์ชั่นที่มีดนตรีแบบเต็มๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งเราก็ได้ฟังกันบ้างแล้ว แต่ยังอัดไม่เสร็จไงฮะ แต่ว่าพอจะเห็นภาพลางๆแล้วว่ามันออกมาดีมาก
อืม
แล้วเพราะแล้วก็มีความเท่มีความทันสมัยมากๆครับ
อืม
ซึ่งแพทแต่งเพลงไว้เยอะทำไมถึงเลือกเพลงนี้ออกมาคะ
คือเพลงต้องคำสาปเนี่ยเป็นเพลงที่ผมแต่งอยู่ข้างใน แล้วก็ตั้งใจที่จะแต่ง ให้กำลังใจนะครับ คนที่เขารอเราอยู่ข้างนอกณตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นแฟนคลับเป็นพี่ๆน้องๆนะครับที่ เขาสู้ด้วยกันไปกับเราเราก็อยากจะให้เขาอดทนแล้วก็เฝ้ารอคอยวันที่เราจะออกมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพลงนี้ น่าจะบอกเรื่องราวของผมในช่วงเวลาที่อยู่ข้างในนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการขอบคุณแฟนคลับที่ให้การต้อนรับเปิดโอกาสให้ผมด้วยนะครับก็เลยเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงแรกในการเปิดวงของ powerpat ในยุค 2021 ครับ
ค่ะอยากถามเพื่อนๆบ้างว่ายังศรัทธาในตัวเพื่อนเรายังไงบ้างเพราะไม่ได้เจอกัน
ครับ
16 ปี 17 ปีที่ผ่านมา
ศรัทธาเลยครับ
แล้ว เหมือนว่าแบบว่า
ใช้คำว่าศรัทธาเลย
The God The God
ยังเชื่อใจยังไว้ใจเพื่อนเราขนาดไหน
เอาเจี๊ยบอ่ะ
อ๋อก็
ยังเชื่อได้ไหมเพื่อนคนนี้
เพิ่มกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าทัศนคติแพทดีมาก
ค่ะ
เปลี่ยนแบบสุดๆจากที่เดิมก็ดีนะครับตอนนี้ดีกว่าเดิม
ค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะฟ้า
จ่ายเท่าไหร่คะเนี่ยจ่ายเท่าไหร่
แต่
จ่ายเท่าไหร่ชมขนาดเนี้ย
เลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งครับ
ฟ้าก็เป็น FC ในการ
อ่าครับ
interview ของผมเนี่ย
อ่าใช่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ผมดูทุกรายการครับเวลาแพทไปออกก็คือ
โอ้โห
ตอนเนี้ยเวลาผมเจอเขาบางทีเหมือนแบบเหมือนคุยกับพระอะ
หล่อมากอย่างเงี้ยเหรอพี่ฟ้า
คือ เวลาเขาพูดอะไรเงี้ยมันจะใช่ทัศนคติแล้วเหมือนกับทุกคำพูดมันเกิดจากการที่กลั่นกรองก่อนมันไม่ได้แบบพูดแบบส่งๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเขานิ่งขึ้นแล้วก็บางทีเราพยายามจะแบบแกล้งๆอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาก็นิ่งเหมือนเดิมเว้ยอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นเลย
ทัศนคติเขาเปลี่ยนไป
เอมีอะไรจะเมาส์ไหมคะ
อ่ะ เปเมาส์เหรอ
เมาส์นี่คงไม่ได้เมาส์เขาต้องขอชมเขาดีกว่าว่าเขานี่ออกมาถูกช่วงมากๆเลยมันเป็นช่วงที่แบบว่าคนไทยกำลังแบบว่าประสบกับวิกฤตอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมมองว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยสิ่งที่เขาเล่าใน คือให้สัมภาษณ์หลายรายการเนี่ยมันสามารถจะสร้างกำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนแบบในช่วงนี้ได้ครับ คือช่วงที่เขาคิดว่าวิกฤตของชีวิตเนี่ยเขายังหาโอกาสเจอ คือผมค่อนข้างจะศรัทธาเขาในเรื่องนี้ครับแล้วก็แบบชมเขามาตลอดตอนนี้มันกลับ กลายเป็นว่าแนวคิดของเขาครับมัน ถูกแพร่ไปให้ถึงเพื่อนๆคือเพื่อนๆก็อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดินรอยตาม
เดินรอยตามแต่
เดินรอยตามไปทางไหน
ในทางที่ดีไม่ใช่
อ่า
<laughs> ในทางที่ดีครับ
คือแพทมาจากจุดที่ทุกคนมองว่าน่าจะได้รับโอกาสยาก
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ยากเย็นแสนเข็ญอย่างเงี้ยแต่พอเขาออกมากลับตรงกันข้ามเลยเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ
จริงๆผมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากเพราะผมเคยมาเยี่ยมเขาแล้วแล้วเสร็จแล้วเราเคยคุยกัน แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความคิดเราคือมันโตขึ้นไปตามไอ้นั่นวุฒิภาวะครับเรายังแซวกันอยู่เลยบอกเฮ้ยทำไมคำพูดเรามันเปลี่ยนไปนะคือมันไม่ได้คุยกันเล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
ก็ยังแปลกไปเลยแพทเขาบอกเออสงสัยเราแก่กันแล้วมั้งคือต้องเปลี่ยนเรื่องคุยอะไรเงี้ยฮะ
40 กว่าแล้วก็น่าจะ
ใช่ 40กว่าแล้ว นั่นแหละฮะ
พี่แพทครับแล้วอย่างความคาดหวังกับการกลับมาในครั้งนี้กับซิงเกิลแรกเลยอะคาดหวังไว้ยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะ ผมแค่ได้กลับมาเล่นดนตรีกับเพื่อนมันก็คือประสบความสำเร็จแล้วผมไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องได้รับความนิยมอะไรมากมายอะไรเงี้ยคือว่า คือตั้งแต่ผมเข้าไปอยู่ข้างในมันสอนให้ผมไม่ไปคาดหวังอะไรกับชีวิตมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักดนตรีแล้วก็มีความสุขในการเล่นดนตรีเราได้เล่นดนตรีกับเพื่อนได้ทำเพลงด้วยกันอีกมันก็คือประสบความสำเร็จแล้วในความคิดของผมส่วนเรื่องของออกมาแล้วจะมีแฟนเพลงชอบคนให้ความสนใจตรงนี้ผมถือว่าเป็นกำไรผมก็ต้องขอบคุณนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นนะครับแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถามว่าจะคาดหวังอะไรยังไงขนาดไหนเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
อยากทวงบัลลังก์ในวงการดนตรีเลยไหมคะ
เออเพลง
โอ้ไม่ขนาดนั้นผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยฮะ
ค่ะ
ไม่ได้คิดเรื่องนั้นแค่ได้เล่นดนตรีก็พอแล้ว
อ่า
ไม่มีอะไรซับซ้อนไปมากมาย
แล้วถ้าสมมติว่าออกมาแล้วเปรี้ยงขึ้นมางานวงเยอะขึ้นมาทำไงพี่แพท
ก็ดีเพื่อนก็ได้มีรายได้ <laughs> เพราะว่าเขาก็กระทบเหมือนกันนะโควิดอะไรเงี้ยอาชีพของเขาอะ
ใช่ครับ
เพื่อนก็จะได้มีรายได้ด้วยอย่างฟ้านี่ก็บินไม่ได้เลย
ใช่ครับ
จากทำทัวร์ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ก็ว่างมาโอ้จะปีนึงแล้วครับ
ปี
ปกติจะไปแถวไหนบ้างครับ
ปกติก็เนปาลปากีอะไรเงี้ยคือมันประเทศแปลกๆอะไรเงี้ยครับ
นั่นหมายความว่าก็ถือว่าเป็น เหมือนกับเป้าหมายที่จะให้เพื่อนๆด้วยเหมือนกัน
มันเหมือนจังหวะนะพูดไปนะ ก็เขาว่างกันพอดีแล้วเราก็กลับมารวมวงกันได้อะไรเงี้ยเพราะถ้ามันสถานการณ์ปกติเขาก็มีงานมีอะไรของเขาไงฮะและโอกาสในการกลับมารวมวงมันก็คงไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขนาดนี้ มันถือว่าเป็นจังหวะชีวิตของแต่ละคนที่วนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
จริงๆแสดงว่าพวกเราเองก็ไม่ได้มีความคิดว่าอย่างแพทเนี่ยถ้าออกมาก็คือจะออกคนเดียวทำเพลงคนเดียวไม่มีเพื่อนแล้วไม่โชว์เดี่ยวแล้วอย่างนี้ใช่ไหมก็ยังอยากทำวงด้วยกันอยู่
ก็มี
ตั้งแต่แรก
ต้องถามเพื่อนผม
อ่ะเพื่อนอยากทำกับแพทไหม
อยาก ตัวผมอยากเล่นดนตรีกับวงอยู่แล้วครับ
เพื่อนอยากทำกับแพทไหม
เรื่องนี้ผมเคยบอกแพทไปหลายทีแล้วผมไม่ได้ เรื่องทำเพลงนี่คือจริงๆผมมองว่ามันเหมือนเป็นของแถมมากกว่าผมชอบเรื่องมิตรภาพที่แบบมันยาวนานเนี่ย คือผมชอบเรื่องนี้มากกว่าตอนที่มาเยี่ยมแพทครั้งล่าสุดผมเยี่ยมเสร็จผมก็โทรไปหาฟ้าเขาเลย ว่ารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนออกมาเราจะ support ทุกอย่างเลยนะตอนนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นก็คือแบบ ถ้าสมมุติเราเกิดกลับมามีชื่อเสียงจริงๆเราก็จะนำส่วนนี้มันเหมือนเป็นสะพานอยากจะคืนแบบอะไรให้กับสังคมอะครับอยากจะทำเพื่อสังคมคือใช้ชื่อเสียงของเรานี่แหละคือเรามองไปถึงเรื่องนี้แล้วอะฮะนั่นแหละ
ทั้งที่เพลงยังไม่เรียบร้อยนะ
ทั้งที่เพลงยังไม่เรียบร้อยเลยแต่มอง
ยังไม่เสร็จนะฮะ
แฟนที่เขาติดตามหน่อย
ที่เฝ้ารออยู่
แฟนๆนะฮะที่เฝ้ารอวงใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับที่ยังเหนียวแน่นอยู่กับเราวง powerpat นะครับได้เห็นได้ฟังกันแน่นอนนะครับแล้วก็คอยลุ้นกันนะครับว่าเพลงต้องคำสาปในเวอร์ชั่นของ powerpat 2021 เนี่ยจะไปออกมาเป็นยังไง
ใช่ ครับ
รวมถึงภาพลักษณ์ของวงแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยครับคิดว่าประมาณต้นเดือนหน้านะครับคงจะได้ฟังได้ชมกันครับก็ยังไงก็ฝากติดตามวง powerpat ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มองกลางก่อนเนาะ
ขอมาอีกหนึ่งรูปนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ครับ